ก็ป้าถือลูกผมถือไม่ได้เรื่องหรอกนะโมตัสสะพัคภวะโตัวอรตโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตตะพัคภาวะโัตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพัคภวะโตัวอรตโตสัมมาสัมพุทธะอิมานิมายังปฏิเสธจงสถานานิจตปฏิวารานิสเองสังจะอนุสัญญาการสุนุพัสเส ทีุ่ทธันพุอธิมานุสันตทานานิสัตวบริวารนิสตปฏิทานหาทุอามะทันงิีตาระตันตัย์กุรายาแต่พระสงฆ์ก็จะเลยกับเจ้าสงฆ์หลายคนน้อมเอายสันตะปาป์กล่องที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แต่พระสงฆ์ท็ส่งจงรับซึ่งสันตะปาป์กล่องที่เป็นบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าสงฆยเพื่อประโยชน์เพื่อความถูกแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ครอบครัวของข้าพเจ้าสงฆ์สงฆยเพ้่อจิตใจ

ya yeah. uh, bari mahabura bari pura ni sasara niwa niway to dina peta naru paganden iji tan peritano mangito niwasa bintu sabi pura itu sangkapaja tuh manaratu yak meni tuh tiratu yak uh, asapi dio niwa jandusa paro buinasa du madi अववा अंतरायो तु के देकायो भवव अपेवादनतेले सनिकाम् उत्थावच्चायि नव यतरो dhamma वत्थन्नीय आयुवान सुतान बालनामुपि समाहि वानं सभद्राजिवानं सूर्यजबा मुञ्जेतस्सदि बुद्धो जिवानं उत्तौलाभा भविसनी जीवो सुतरोज महालापं सोरोढ़ा उत्थे दूतमलाभा สัปะกยังวินานติสัปะปุถาวินานติสัปพะโรหวินานติลักณะอาหังวันามิสัปะบเทวามังคาเลยันตุสัปะเอเตนามังคะลีจนะสัปปะตุปีวันตุเัชุโะุะุมยุโุิปุจะสัปะนาสสัปปะัพะวันตุทีระตุปุรปุตปะุุะเรื่ว่าติไดโสมปะตนาตุโรห No.